จะวอนขอทุกท่านนะครับช่วยส่งต่อนะครับผม ไปหาทีมแพทย์
พยายามประคองอาการไปและรักษาให้โรคโควิดหาย คุณหมอบอกว่ามีแค่ทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้อาการของ พ่อค่อมดีขึ้นคือ โรคโควิดต้องหายไปก่อนครับ
ส่วนขั้นตอนต่อไปที่เราจะรักษาคือยังไง
คือขั้นตอนต่อไปที่ผมคุยกับคุณหมอเบื้องต้น แล้วก็คุยกับทาง ผู้ใหญ่หลายๆคนคือตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือต้อง ฟอกไตไปวันละ สองถึงสาม ครั้งก่อน ผมไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียดว่าประมาณไหนนะครับ แต่ว่าก็คือต้องฟอกไตไปก่อน แล้วก็ ผมอยากจะ บอก กล่าวไปถึงทุกคนตอนนี้ว่า ถ้าคุณหมอท่านใดที่ดูอยู่หรือว่าอาจารย์หมอท่านใดที่ คุ้นเคยกับวิธีการรักษา ที่เป็นแบบผู้ป่วยแบบเนี้ย อยากให้ แบบติดต่อหาพวกเราหรือติดต่อหาทางโรงพยาบาลวิภารามที่พัฒนาการนะครับ ว่า จะมีช่องทางไหนหรือวิธีการไหนเพิ่มเติมที่จะทำให้อาการของคุณพ่อดีขึ้นได้ กราบขอ รบกวนช่วย ช่วยพวกเราด้วยนะครับ ช่วยครอบครัวพวกเราด้วย ส่วน เรื่อง พี่ๆนักข่าวที่โทรมานะครับ ต้องกราบขอโทษด้วยที่ตอนนี้คือขออนุญาตตอบไปในทางนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตถ้าพี่ๆท่านใดจะขอสัมภาษณ์ขออนุญาตนำวิดีโอนี้ไปใช้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ยังไงฝากทุกคนที่มี ความรู้คุณหมอหรือ องค์กรหรืออะไรก็ตาม โรงพยาบาลใดๆก็ตามนะครับ ที่รู้สึกว่าช่วยได้ช่วยด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาครอบครัวเราสามคนพี่น้องคุณแม่ ได้รับรู้ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณ ทุกท่านที่แบบเข้ามาสอบถามเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาไถ่ถามอาการคุณพ่อขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณจริงๆค่ะก็ถ้ามีหมอท่านใดหรือแพทย์ท่านใดเก่งด้านนี้ ช่วยพ่อหนูด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ
ก็ วันนี้ครับมีเรื่องอยากจะวอนขอทุกท่านนะครับช่วยส่งต่อนะครับผม ไปหาทีมแพทย์ ให้มาช่วยรักษาน้าค่อมด้วยนะครับผมเหมือนในเคสของท่านผู้ว่านะครับที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องปอด ที่โควิดเข้าไปอาการน้าค่อมก็แย่ๆอยู่ด้วยตอนนี้นะครับอยากวอนขอทุกคนนะครับส่งต่อไปถึงผู้ที่รักษาผู้ว่าก็ได้นะครับหรือ ทีมแพทย์ใครที่เก่งๆก็ได้ครับติดต่อไปที่ครอบครัวน้าค่อมได้เลยนะครับ อยากให้แกปลอดภัยนะครับ กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ใครดูคลิปนี้ก็ช่วยกันแชร์นะครับ ช่วยกันแชร์ฝากไปถึงทีมแพทย์ทีมพยาบาลเก่งๆดูแลน้าค่อมด้วย นะครับผม
รักน้ามากๆ รักจริงๆนะครับ ผมเองก็มั่นใจว่าไม่มีอะไรเนี่ยทำอะไรน้าได้หรอกนะครับ เพราะว่าน้าเป็นคนที่เก่ง แข็งแรง และก็แข็งแกร่ง รักจริงๆครับ
เป็นกำลังใจให้นะพี่นะพี่เอ๋พี่ค่อม รักเสมอครับ
ก็ขอให้หายป่วยเร็วๆนะครับ สู้ๆนะครับน้าค่อมสู้ๆนะครับ
เราทุกคนนะฮะรักแล้วก็เป็นห่วงน้าค่อมกับแม่เอ๋มากๆเลยนะครับ
ขอให้คุณพระคุ้มครองทั้งพ่อและแม่ของผมด้วยนะครับ สาธุ
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวพ่อค่อมด้วยนะครับ แม่เอ๋แล้วก็ลูกๆทุกคนนะครับ สู้ๆนะพ่อนะ